ถึงสะสี สี่เหลี่ยม จัตุรัส ต่างผลัด ผ้าพลัน ด้วยหันษา ท่านผู้ใหญ่ สองสี ก็ปรีดา ลงสู่ คงคา เบิกบานใจ
พี่ๆเจ้ามาเล่นน้ำกันเจ้า
กา ยนางสาวสาว ก็เล่นน้ำปาก
เย็นสบาย ครับ
ดัง ว่ายเล่น ตามวิสัย
แว่นแก้ว
เจ้าแว่นแก้วชมงาม
เล่นระวังนะลูก พี่ๆเจ้ามาเล่นกินห่างกันเตอร์
สร้างไว้ เขาเล่นไหล ว่าย
เอ๋ย
กินหัวกินขา กินตลอดตัวนะ
น้องเบื่อแล้วไปอาบน้ำกันเตอร์ ไปอาบ
เจ้าพลายน้อยคอยชะแง เอยแลชะไม ตาตายดูแว่นแก้ว เอยแล้วพิษ ชม
รูป ทรง องค์ เอว เอยเจ้าเอ ย อ่อน เอยเอ็น แขน แมน เอยอ่อน ช่วย ช่าง งาม เอยสม คิ้ว โกง คง วาด
ฉันจะแอบแล้วนะ
เออ เจ้าเอ ย ในตา เอ ยคม ได้ชิด ชม
จะให้ฉันแอบ
เอยคงจะชื่น เ
เจ้า
อย เอยรื่น เอยวิญญาณ
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้นหลวงต่างใจ ชัยชาญ หานกล้า ครั้นตะวันจวนบ่าย ได้เวลาก็ขึ้นจากคงคา ทันใด ต่างคนต่างผลัด ผ้าผ่อน พอแดดอ่อนรีบมา หาชาไม่
พลายบัวแอบมองย่องตามไป
เก็บของให้เรียบร้อยนะพวกเอง
ข้าหนึ่งใน ใฝ่ฝัน
ลูกข้าให้มันเรียบร้อยสิ ไป มันจะมืดจะค่ำ
ถึงกัลยา
มืดค่ำแล้วไป แอบกันหรือยังนะ ข้าเจ้าจะหาแล้วนะ ข้าเจ้าจะหาแล้วนะ ยังเหรอเจ้า ปิดตาอยู่นะเจ้า รีบรีบแอบกันตอยเนอะ ยะอะหยังกัน ช้าจริง จะหาแล้วนะ ข้าเจ้าบอกคอยละ หาแล้วนะ หนึ่ง สอง จ้าเอ๊ะ อุ๊ย ฮะ หมูเฮา หมูเฮา หายไปไหนกันหมด บ่เหลือไผ่สักคนร้อย หมูเฮานะหมูเฮา บัดหาข้าเจ้าต้อย หาข้าเจ้าต้อย บัดหาข้าเจ้าต้อย อุ้ย อุ้ย อายเจ้า อายอาย อายเป็นคนบ้านใดเนี่ยหล่อขนาดเลย อดมายะอย่างแถวนี้ละเจ้า
คือ พอดีพี่ผ่านมาแถวนี้นะจ๊ะ พี่มีคำถาม คนเมื่อกี้ ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
จื้อ จื้อน้องแม่นกะเจ้า น้องก็จื้อว่าตาเจ้า
ตา
ตาเจ้า
ตาอะไรจ๊ะ
ก็แว่นตานะเจ้าน้องแว่นตา
ไม่ใช่น้องสิจ๊ะ คนเมื่อกี้ชื่ออะไร
บัดใจน้อง
ไม่ใช่จ๊ะ
แม่หญิงมาตะกี้น่ะ ปันจื้อแว่นแก้วเจ้า แว่นแก้ว
แว่นแก้ว
เจ้า
เออแล้วบ้านเขาอยู่แถวไหนล่ะจ๊ะ
มันก็อยู่บ้านเดียวกันกับน้องนี่แหละเจ้า
อ๋อ แล้วบ้านน้องอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อุ๊ย บอกอู้
ทำไมไม่อู้ล่ะจ๊ะ
บ่ได้เจ้า น้องเป็นแม่หญิง
อ๋อ
อู้บ่ได้บอกอู้เจ้า
จ้ะ นิดนึงจ้ะ พี่ขอรู้นิดนึง
ป้าดูบอกอู้บอกอู้อู้บ่ได้
ทำไมล่ะจ๊ะ
บ่ได้
นิดเดียว
โอ้ยถามยาอย่างปลาล่ำปลาเหลือ อู้บ่ได้จะให้น้องอู้ว่าเปิ้ลน่ะอยู่บ้านจอมทองน้องอู้บ่ได้เจ้าบ่อู้
อ๋อจ้ะ
น้องไปละเนอะ
โอ้โหจ้ะ
ไปละเนอะเจ้า
รีบไปเถอะจ้ะ จ้ะ แว่นแก้วบ้านจอมทอง